KAGE ONNA คาออนนาเป็นเงาของผู้หญิงที่ปรากฏบนประตูกระดาษของญี่ปุ่นแบบโบราณ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น
ส่วนใหญ่มักมาให้เห็นในตอนกลางคืนด้วยรูปร่างของหญิงสาว แต่ บางครั้งก็ปรากฏตัวในร่างของหญิงชราที่มีกระดิ่งห้อยลงมาจากคอ ยิ่งคืนไหนที่พระจันทร์สาดส่องแสงก็จะยิ่งสามารถเห็นเงาของ KAGE ONNA ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม การปรากฏตัวของ KAGE ONNA KAGE ONNA มักปรากฏตัวให้เห็นในบ้านร้างอาคารที่ทรุดโทรมหรือบ้านผีสิง มันจะโผล่มาให้เห็นเฉยๆไม่ตอบโต้กับผู้พักอาศัยทำให้ KAGE ONNA เป็นภูตผีที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับมนุษย์ การมาให้เห็นเป็นเพียงแค่ทำให้เกิดความตกใจหรือสงสัยเท่านั้